สวัสดีครับนี่คือรายการมีเพื่อนเฮ้ย
สุภาพ
เร็วๆรายการเข้าแล้วอาทิตย์
ไม่รายการมาประสบความสำเร็จไงเขาก็ต้องรอเราแล้วตอนเนี้ย
เหรอ
เขาต้องรอเราแล้วนิดนึงนิดนึง
ให้คนอื่นเขาเป็นคนพูดไหมเรื่องนี้
เอาล่ะวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการท่องจำแต่ทำไมทำไมต้องจำว่าเธอไม่คิดจริงจัง
แทททัว
แททู
อ๋อตอนแรกลัสซี่เขาเขียนว่าทำไมท่องจำเมื่อเธอไม่คิดจริงใจเราเคยทำนี่ไปแล้ว
ทำไมท่องจำ ไม่ไม่
อี พี ที่เกี่ยวกับเรื่องเพลงเพลงวัยเด็กเพลงวัยเด็กเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เอาจริงจำทำไมร้องทำไมไปแล้วถามว่าเอ้ยร้องกันทำไมวะกลางวันไม่มีอะไรเล่นใช่ป่ะแต่ว่าจำได้เฉยเพราะว่ามันคือทฤษฎีของการทำซ้ำจนจำได้นะครับวันนี้ก็เช่นกันวันนี้เราเอาเรื่องแบบที่มันเป็นบทเขาเรียกบทท่องเหรอต้องท่องจำเพื่อนำไปใช้ในห้องสอบด้วยซ้ำ
อืม มันก็มีทั้งจำแล้วได้ใช้กับจำแล้วไม่ได้ใช้ด้วย
อ๋อจำเป็น
จำเป็น
กับไม่จำเป็น
อย่างจำอวดเนี่ยจำมาไว้ต้องไปอวด
อ่ะ อ๋ออย่างจำเลยนี่ก็จำได้
มึงจำไว้เลยนะมึงจำไว้เลยว่ามึงทำผิดนะทำไมต้องใช้คำว่าจำวัดทำไมต้องจำเดี๋ยวจะลืมวัด
จำได้เลย อ๋อ เพราะเดี๋ยวบางทีบางที เดินไปบิณฑบาตแล้วเฮ้ย อยู่วัดไหนนะไม่แน่ใจเลยก็เลยต้องจำวัดและอย่างถ้าเกิดเป็นไอ้นี่อ่ะจำยอม
อ๋อ ก็จำไว้นะว่ายอมอ่ะก็แค่นั้น
มึงคิดว่าการที่อาจารย์เขาคิดเป็นบทท่องบทอะไรมาอย่างเงี้ยมันจำเป็นและมีประโยชน์ต่อการนำไปใช้ไหม
มันมีบางอย่างก็มีประโยชน์นะ
เช่น
สุดคูณ
อันนี้อันนี้เห็นด้วย
สองหนึ่งสองสองสองสี่ไอ้มันก็ถึงก่อนที่จะจำได้ไม่งั้นก็จำไม่ได้ก็จบนะ
แล้วมันเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะสมมติอ่ะคุณเป็นแม่ค้าขายขายไข่ไก่ไข่เนี่ยสี่บาทเฮ้ยเอาคุณคุณงั้นดิฉันเอาไข่ไก่สิบเอ็ดฟอง
ใช่ สิบเอ็ดก็สี่สิบสี่แม่สิบเอ็ดมันง่ายมากเดี๋ยวผมจะบอกความมันนี่ให้พิเศษของการท่องตอนนั้นผมว้าวกับตอนเด็กมากเคยท่องแม่เก้าป่ะเมื่อก่อนแม่เก้าท่องยาก
อะไรอะไรอะไร เก้าหนึ่งเก้าสองสิบแปดเนี่ย
นี่ไงนี่ไงเมื่อก่อนมันจะเป็นอย่างนี้นะเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้า
นี่คือเก้า เก้าสองสิบแปดนี่คือสิบแปดอ่ะไม่ไม่ไม่เพื่อนยกนิ้วก้อยไปด้วย
สิบแปด
เก้าสองสิบกับแปด
อ๋ออันนี้คือหนึ่งอ๋อ
ใช่เก้าสาม
เก้าสามยี่สิบอ๋อ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
อ่ะเก้าสี่
เก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าสี่สิบห้า
สามหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสิบสามเก้าแปดเจ็ดสิบสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเห็นป่ะ
ห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสิบสามเฮ้ยแปดสิบสองเก้าเก้าเฮ้ย และเก้าสิบ
เก้าสิบเป็นเก้าสิบไง
อ๋อ
มีคนสอนมาแล้วแบบอุ้ย
มึงต้องเคลียร์ใจกันก่อนคือโอเคตรงนี้มันน่าสนใจแต่ว่าไอ้คนสอนมึงสอนทำไม
เออ เป็นพี่สาวลูกพี่ลูกน้องสอนมาแล้วก็แบบเหมือนผมท่องแม่เก้าไม่ได้สักทีเขาก็เลยสอนอันนี้ขึ้นมาเด็กๆผมซื้อนาฬิกาเครื่องคิดเลข
อ๋อ คาซิโอ
ก็จบเลยติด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 จบหรือบางทีก็หาซื้อสมุดที่มันมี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 สูตรคูณอยู่แต่สมัยก่อนเขาให้ท่องเพราะว่ามันไม่มีเทคโนโลยีอย่างทุกวันนี้ทุกวันนี้ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสิอยากคูณอะไรก็จบคุณอยากคูณอะไรก็จบไม่ต้องมานั่งคิดให้ปวดหัว
จริง
เดี๋ยวนี้ไม่มีจินตคณิตที่ไปโอ้โหเยอะแยะไปหมด
จินตคณิตกูไปเรียนมาชื่อไอ้เนี่ย Smart Brain ดีดลูกคิดมันมีคนเก่งจริงมันมีคนที่คิดเลขในอากาศ
ใช่เขาทำอย่างเงี้ยผมเห็นนะแล้วมันเร็วมากนะ
ตอนนั้นกูว่าไอรอนแมนน่าจะคนผู้กำกับน่าจะมาเอาท่าจินตคณิตไปใช้เพราะว่ามันคือท่านี้เลย
อ๋อ อ๋อ
กูทำไม่เป็นกูไม่ชอบเลขไงดีดไปแม่งช้ากว่าเดิมกลับบ้านเอาเครื่องคิดเลขใหญ่ๆของแม่กดกดกดอุ้ยกูทำเร็วกว่ามึงเยอะ
เออ
ไม่ได้แต่แต่คนคนที่เขาเก่งมีจริงๆแล้วเขาก็ไปแบบเหมือนจินตคณิตแข่งขันนะแต่ว่าเพื่อนจะน้อยหน่อยเพราะว่ามึงทำตัวแปลก
เปล่า อ่า
ไอ้ทิวเดี๋ยววันนี้กินข้าวด้วยกันเดี๋ยวเราจะต้อง อ๋อของมึงสี่ร้อยแปดสิบสองบาท
โอเคแล้วมีอย่างอื่นที่ไม่ใช่เลขไหม
ถ้ากูจำได้หลักๆส่วนมากมันจะเป็นภาษาไทยคำนามคำสรรพนามคำกริยาคำเป็นคือพยัญชนะที่ผสมสระเสียงยาว
เฮ้ย
อา อี อือ อู โอ
อ๋ออันนี้ไม่ยากตอนสอบทำไมทำไม่ได้ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า แล้วพอ verse สอง verse สองมาคำตายคือพยัญชนะที่ผสมสระเสียงสั้นอะอิอึอุนั่นหรือเสียงในแม่กกกดกบนี่
จำไม่ได้ไม่ไม่เคยเรียนอันนี้เกิดขึ้นเลยอ่ะไอ้ที่จำได้สุดคือสุดสาครมึงจำได้ไหม
สุดสาครกินสาคูรู้ไหมนะพยัญชนะ
เฮ้ย
มีอะไรบ้างไหมหนอ
เฮ้ย
สี่สิบสี่ใช่ใช่
นี่แต่งสดเหรอ อ๋อโอ้โหนึกว่ามีนึกว่ามีนึกว่ามันไม่ไม่เรียนวะ
สุดสาครกินสาคูก็ไม่น่ามาสอนนักเรียนแล้วอีก
อย่าไว้ใจมนุษย์อะไรสักอย่างอ่ะกูจำได้ตอนนั้น
แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถตอนแรกกูคิดเลยตอนนั้นเรียนอยู่อ่ะอ๋อเถาวัลย์แม่งขึ้นตรงที่ยูเทิร์นเถาวัลย์แม่งไปพันเกี่ยวที่เราเลี้ยวรถ
เออ พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ โอ้โห
อ๋อ แยกนี้แม่งคนทำความสะอาดไม่ดีแม่งเถาวัลย์แม่งมาขึ้นตรงจุดยูเทิร์น
search ก่อนผมว่าผมมีอะไรจำได้ตอนเด็กอยู่ท่องบทหนึ่งอ่ะไอ้
ยามเมื่อตดสดชื่นระรื่นตูดยามเมื่อสูดกลิ่นตดชักสดใส
มียาก เฮ้ยทำไมมีอันนี้
มีหลายอันมีหลายอัน
search ก่อนมันแบบเหมือนปู่เขียนเป็นลายมือไว้แปะไว้ที่ประตู
ส่วนมากที่บ้านเขาเขียนกับพวกนี้พ่อแม่มีแต่จะแก่เฒ่าจะเลี้ยงเจ้าต่อไปนั้นอย่าหมาย
อ่าใช่ป่ะ เอ้ยหาไม่เจอแล้วหงุดหงิดอีกแล้ว
อันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่เลิกจัดงานวันเกิดกันเถิดนะ
เออกันเติดนะ
ผมชอบอาจารย์คนนี้จริงๆจริงๆมันมีเยอะมากเลย
เอ้าถือว่าหาไม่เจอไม่เป็นไร ไอ้อันนี้เพิ่งเห็นครั้งแรก
บทเนี้ยกูติดใจตั้งแต่เด็กจนโตแล้วผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอตอนแรกกูคิดแล้วเฮ้ยสะใภ้จะผูกคอตายเปล่าวะ เหี้ยลำบากไหมเนี่ยหรือว่า autoerotic ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ
ใฝ่ใจก็เหมือนใส่ใจเหรอใส่ใจเอาตั้งใส่ใส่กล่องมา
ใช่ใช่ มิหลงไหลใครขอดูจะใคร่ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปู
เด็กๆผมจำว่าตะไคร่ตะไคร่น้ำอยู่ในเรืออะไรอย่างนี้ตะไคร่ลงเรือใบ
ขอตะไคร้สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ต่างเตียง
อันเนี้ยประโยคเนี้ยทั้งประโยคไม่เกี่ยวข้องอะไรกันเลยสำหรับกู
ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวแต่อันนี้คือเขาจะเน้นเออเป็นกลอนสำหรับสระไอไม้ไม้ม้วน
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่า
บันดาลลงบันไดอันนี้สลับบันเปล่าบันทึกให้จำจงดีรื่นเริงบันเทิงมีบรรลือลั่นสนั่นดังบันโดยบันบันหวยให้บันหวยให้แปลว่าอะไร
ไม่รู้ว่ะ
บันโหย บันโหยบันโหยคืออะไรบันโหยบันเหินไปจากวงรัง
เขาบอกว่าบันโดยไปคือรื่นเริงบันหวยคือทำให้เศร้า
อ๋อ
โอ้ ไม่ใช่นะอันนั้นมันโหระโหยกันอันนี้กูได้ยินครั้งแรกในชีวิตบันทึง
บันทึงถึงความหลังบันเดินนั่งนอนบันดลบันกวดเอาลวดรัดบันจวบจัดตกแต่งตนคำบันนั้นฉงนโอ้ประโยคนี้ดีมากคำบันนั้นฉงนระวังปนกับรอหันอ๋อมันมีบอไม่เห็นอากาศกับบอรอร้อ
ระวังปน โอ รอหัน
ซึ่งอันเนี้ยจริงๆเนี่ยเพื่อนสามารถนำไปใช้ปรับใช้กับการเขียนเพลงแคคตัสได้นะ
บันโห ยอย่างนี้เหรอน่าสนใจเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนอันนี้
มันจะมีในไทยก็มีนะไทยก็คือพยัญชนะไทยสี่สิบสี่ตัวนะ
ท่องได้ไหมไหนลองสิ
กอเอ๋ยกอไก่
เฮ้ยท่องอย่างนี้เหรอ
อันนี้เอาเอามาตรฐานนะขอไข่ในเล้าขอขวดของเรา
ทำไมเขาของเราเรากินกระป๋อง
กี่ขวด อ๋อ
เรากินกระป๋องเราไม่กินขวดโอเค
อ๋องั้นเปลี่ยนหมดเลยกอกระป๋อง
เออ
ของเราขอขวดก็ของเรา
ขอขวดของเรา
คอคนคิดตัง
ไอ้ควายเอ้ยควายควายเอ้ย
มาไล่แบบถูกต้องก่อนนะกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราคอควายเข้านาคอคนขึงขังคอระฆังข้างฝางองูใจกล้า
ขอขวดของเรา งองู ใช่เปล่ามันหนีนะ
ตัวหนีก็มีจอจานใช้ดีอันนี้โอเค
อาจารย์ อืมใช้แล้วดี
ชอชิงตีดังอันนี้ก็ถูก
ชิงมันตีดังปั๊บ
ชอช้างวิ่งหนี
พอกลัวเสียงดังใช่
ใช่ซอโซ่ล่ามที
อ่าอันนี้ ของผมล่ามซีอันนี้เด็กเด็กเด็กได้ยินไม่ชัดเราโซโซล่ามซี
ล่ามดี
ไอโดมล่ามโดมล่ามดี
โดมล่ามดีเกียร์
เค
ล่ามดีเหรอ
เฮ้ยโบ๊ทพี่ฟิล์มอะ ล่ามทีมึงอะคนเดียวแปลกคนเดียวเลยมึงล่ามซี
เด็กเพชรเด็กเด็กเพชร ซีคือในใจเนี่ยคิดว่ามันคือต้นไทรแล้วมันมีไทรลงมาเป็นต้นไทรไทรซีลากลากล่ามต้นช้างกับต้นไทรในในหัวที่คิดว่าอย่างนั้น
ตอนนี้เหตุผลมึงบางสุดเพราะว่าล่ามล่ามทีคือล่ามให้ทีล่ามดีคือล่ามได้ดีถ้าล่ามซีคือล่ามหน่อยซี
ชอกระเชย
ชอกระเชอ
เยอะกัน
<laughs>
ยอหญิงโสภาอันนี้ปกติดอชดาก็บนหัว
ชยิงโสภา สวมพลัน
พานตอปะตัก
หุนหัน
เฮ้ยมันเป็นไม้นะมันหุนหันยังไง
มันเป็นอาวุธนะ
อ๋อหุนหัน
ทอฐานเข้ามารองฐานยุงล่างรากฐาน
พอนามนโท หน้าขาว
มันลองพื้นผิดเบอร์ดูทรง
พอผู้เฒ่าเดินย่องทำไมท่องเหรอ
คนแก่เดินค่อมเดินย่อง
อ๋อ
อันนี้มันจะมีคนที่รู้สึกว่าถ้าถ้าเรียนมานะในสี่สิบสี่ตัวตัวมีคนหนึ่งที่แบบคิดแต่เรื่องตัวเอง
คือ
นอนเนนไม่มอง
คนแก่มานอนเนียนไม่มอง
คนแก่เข้ามานอนเนนไม่มองนะ
แต่มีคนที่มาช่วยเอาไว้คือ
ดอ ดอเด็ก
ดอเด็กต้องนิมนต์
นิดดอ ดอเด็กจริงๆคือเขาตอนแรกเขาไม่ได้แต่งมาเป็นต้องนิมนต์ดอเด็กนิดเดียว
อ๋อ อ๋อไม่ใช่
<laughs>
ไม่แต่ว่าไอเนี่ยที่เขาเรียงกันอันนี้เรียงนะพอเท่าพอเท่าเดินย่องนอนเนียนไม่มองดอเด็กนิมนต์ให้มองหน่อย
ใช่ผู้เฒ่าเนี่ยถือมาจะใส่บาตรแต่ว่าพอดีเนนน่ะรีบเดินเนนไม่มอง
เนนไม่มอง
เด็กก็เลยต้องมานิมนต์ครับหลวงพี่
นิมนต์ หลวงพี่ใส่บาตรหน่อยตรงนี้คนแก่รออยู่โอ้โห
เออ เออแล้วก็แล้วก็เปลี่ยนเรื่องไปเลยอยู่ดีก็เปลี่ยนหักศอกไปเลยไปที่ตอเต่า
เปลี่ยนเรื่องไปเลย ต่อเต่าหลังตุง
เออทอถุง
ขอถุงแบกขน
โอ้โห
ทอทหารอดทนอันนี้ปกติทอตรงทำไมคนนิยม
เราก็ต้องยืนเคารพทุกวันเนี่ยทุกคนต้องนิยมชมชอบในวันที่เขาบัญญัติขึ้นมานะ
เคารพธงชาติ นอหนูขวักไขว่
หนูมันเยอะ
บอใบไม้ทับถม
เอาดีทำปุ๋ย
ปอปลาตากลม
สายปิ๊ง
ผอพึ่งทำรัง
อ่าถูกต้อง
ฝอฝาทนทานเอ้าอย่างอื่นไม่ทนเหรอเหมือนถ้าถ้าเป็นเรื่องของภาชนะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะโชว์ชื่นชมนะจอจานใช้ดีฝอฝาทนทานอะไรเขาจะเขาเขาจะชื่นชม
แจ้งมึงยังไงซอซ่อมงอเร็วอะไรอย่างเงี้ยเหรอโหไม่ซื้อมาซื้อแบบบางมาเงี้ย
พอพานวางตั้งเหมือนคิดไม่ออกแล้ว
ไม่เขาทำวางตั้งเพื่อจะไปล็อกถัดไปเว้ยฟอฟันสะอาดจังนี่ไง
เพราะ สะอาดจัง มันใช้จังเหรอเมื่อก่อนเขาไม่น่าใช้คำว่าจังหรอความรู้สึก
สะอาดจังไม่อาจสมมติถ้ามึงแก้พอพานนะพอพานเป็นพอพานวางไว้ฟอฟันสะอาดไป อย่างเงี้ยมันแบบอ่ะก็ก็ดีแล้วนี่พอพันไหว้ครู
ฟอฟันมีรูแมงกินอะไรอย่างนี้ไปเออมันก็ได้นะพอสำเภากลางใบ
อ่ะถูกต้อง
หมอมาคึกคัก
อันนี้ดี
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่อันนี้จำได้เริ่มจำได้ท่อนรอเรือพายไปรอลิงไต่ราววอแหวนลงยาอันนี้พ่อผมมีแหวนลงยาแหวนที่มีแหวนนามสกุลแก้วบุญส่งพ่อมีนั่นคือแหวนลงยาเกี่ยวปะวะ
เยี่ยม เป็นไปได้ลงลง
ลงยาสีแดงจะเป็นสีแดง
ลงยานี่คือ อ่าลงยา
สอสาราเงียบเหงา
โอ้ไม่มีใครมาเลยว่า
ลือสีหนวดยาว
เออ
สอเสือดาว ทำไมไม่เสือดาวเฉยๆคือดาวคะนอง
มันจะได้แบบ
ดาวคะนอง
คึกคัก
เสือเสือดาวคะนอง
อ่า
หอ บอบอใบไม้หอหีบใส่ผ้า
โอ้ย ไอ้สัส
มันมันเขียนหอบอใบไม้ไงเราก็เลยไม่รู้หอหีบใส่ผ้ารอจุฬาท่าพยองคืออะไร
เราจุฬาก็ว่าวไง
เชิดเหรอพยองว่าวพยองนี่เหรอ
อาจจะแบบว่า ดูเชิดหน้าแบบดูแบบสง่าอยู่บนฟ้าหรือเปล่า
อ๋อออ่างเนืองนอง
เออ
ฮอนฮุกตาโต
พี่ท่องท่องกันอย่างนี้ป่ะครับ
กอไก่ขอไข่ควายควายคนควายงงูจอจานชิงช้างโซ่โชเชยอยู่หญิงช่วยได้ตัวหลังทหารทงโททงท่านอนเนนดอเด็กต่อเต่าทอถุงทอทหาร
ต่อหนูวอ ทอมันโท
ตอมูลโท
ทอผู้เท่านอนเนนดอเด็ก
ได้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 ไม่ได้ไม่ได้
เนี่ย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 พี่ติดหลูเนี่ย โทโทโททมันโททอถุงทอทอ
อ่ะ อ่าเนี่ย ติดเหมือนกันแล้วมันจะมีโค้งอีกอันหนึ่งตอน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 ก่อนจะยอยักษ์อ่ะมันจะมีมันมีมันมีมันมีโค้งที่ติดสุดท้ายอ่ะ
นอหนูบอใบไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟัน
ปอปะ ปอ อ่ะต่อจากนี้แหละ
พอสำเภา
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ต้องได้นะเอ้ย
มอม้ายอยักษ์รอเรือรอลิงวอแหวนสอสลาสอฤาษีสอเสือหอหีบรอจุลาตอปตอปตักมาได้ไอ้สัส
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
จะจบอยู่แล้วจบอยู่แล้วอ่ะแล้วแอบถามหน่อยท่องทำไม
จริงๆอันนี้จำเป็นเพราะว่ามันคือพยัญชนะเป็นสารตั้งต้นของการเอาไปสร้างเป็นคำถูกป่ะเราได้พยัญชนะต้นมาเพื่อนำไปใส่สระใส่วรรณยุกต์เพื่อให้กลายเป็นคำเพื่อเอาไว้สื่อสารถ้ามึงจำสี่สิบสี่ตัวนี้ไม่ได้เนี่ยมึงจะหยิบมาใช้ไม่ถูกอันนี้ของถนัดเลยเพราะว่าทิวนี่ชอบมากแล้วก็ครูพี่แอนก็ได้มาสอนเราไปแล้วนะครับเรื่องของ
สะกดให้ถูก สื่อสาร ก็จบ
verb กริยาสามช่องอย่าง is am are เนี่ยช่องสองนี่คืออะไรฮะ
Am ไม่เอา is am are ไง
แล้วก็ was were
อ๋อโหไม่รู้ เลย
was were begin
begin began began
มาเดี๋ยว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 
นะนะ
begin began begun
อ๋อ begotten มันมันมีอะไรสักอย่างที่มัน begotten อะไรเงี้ยกูกูรู้สึก
break break
break black black
break broke broken เอ
broken เหรอ โอ
อ
้
buy buy
bye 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 ผมบอก bye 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 ไม่ใช่เหรอ
buy bought bought drink drink อ่ะ
ring dang dang โอ้โห
โอ้โห
ding dang dang
อ่ะทิวลองไล่นี่ก่อนกัน alphabet ปกติเวลาเวลาพี่ฟิล์มคุยกับลูกค้าอย่างเงี้ยบางทีก็ต้องสะกดชื่อตัวเองลงไปนะ
ว่า อ๋ออ่ะตอนอยู่การบินไทยเคยใช้
อ่า
T Thailand ฮะ
อ่า
แล้วก็ T H H ฮ่องกงก็ U ยุโรปครับ เวลาเขาถามมาว่าสะกดชื่อตัวเองอะ T H U T แล้วก็ C ก็ C China ฮะ C H ฮ่องกง
ถ้าเป็นเรียนก็จะเป็นง่าย A ant มด B bird นก C cat แมว D dog หมา
คือผมอะภาษาอังกฤษผมเลือกที่จะไม่ต้องท่องอันหลังเลย เพราะว่ามันยี่สิบสองอันมันง่าย
ยี่สิบหก
ขาดไปสี่เท่าที F T H J K
เราเอาเรา เอาคนละอัน ไหมเอาเผื่อไว้เอาไว้จำกันเองอ่าเผื่อเรามีลูกมีหลานได้สอน A
P Q R S T U อ่ะ อ่าไหนลอง อ่าลองลอง A N มดอยู่แล้ว
โอ้โห A R O E
อ๋อเป็นแนวนั้นเหรอ
อ่า อะไรก็ได้ก็ได้เอาไว้มึงจำได้อ่ะ B
B เรียบร้อยโดนตัด
B banana
B banana C คอปโคไดเออ
เออ C อุยเออเด็กกูเอาเด็กกูได้ให้สอนลูกจำได้
D
โดม
D เหิน
จะไปเดินบนนั้นได้ยังไงอ่ะ E E
ดอก แล้วลูกเราจะเป็นยังไงวะคนยังไงวะ
Elephant
อ่า E
อ่า E F
fruit
อะไรดีดีดีอ่ะ
โอเค fruit
France
อ่า France
G
good
Girl
girl H ฮ่องกง
<laughs>
กู H ฮ่องกง
ฮอร์โมน
โอเค H I ไอ้สัตว์
<laughs>
อีเหี้ยไอ้สัตว์ไง
I เอาผม iPod J
เจจักชวินสำหรับผม
เอาผม J R J Judgment K
เจ จักชวิน เคเคทาวก็ได้อะเออ
K
เคถ้วยดิเคถ้วยเคถ้วย
K K ถ้วยก็เท่
เคถ้วยก็ได้นะ
เอา K คิงคองอ่าได้ใช้งาน L
รากใหญ่
Leo ติดตู้เย็น
ลูกค้าเหรอเผื่อเข้านะ M
M
M and N ของผมได้สองตัวเลยจบ
ฮะ
M and N อ๋อ M and M นี่หว่า
มึงแดกช็อกโกแลตปลอมไหมเด็กอ่ะเนี่ยพี่พี่ซื้อ M and N อันหนึ่ง N
แนน
N
แนน
Natural O
O O negative
โอภาส
โอเค
P
ปีเตอร์
<laughs> พานาคอตต้า Q
คิวทองแถวบ้านเมื่อก่อนโดนสนุก
Q ยากเหมือนกันนะ
คิวอะไรอ่ะ
ควอนตัมอ่า
โลกควอนตัม คิวแล้วอะไร R เหรออาโกเบส
โคเบส
อาโกเบสไง R
เจ็ค
อาเจกเหรอ
ใช่
S อ่ะ S ผมก็สิงคโปร์ผมนึกอะไรไม่ออกอ่ะ S อ่ะเยอะ
อ๋อ เซ็กซี่เอาเซ็กซี่ T T
อ๋อ ชิวๆอยู่แล้ว
ธนกิจไง
โอเค แล้วก็
U
U ยุโรป ซึ่งมันไม่รู้เขียนถูกป่าวะ U ยุโรปยูโรอ่ะยูโรอ่าเรียบร้อยยูโร
ขอโทษทีช่วงนี้ไม่ได้อยู่ไทยเลยเพราะว่าอยู่ยุโรปอยู่ยุโรปเยอะกว่าไทย
ยูยุโรปยูยุโรป ยาอ่ะเพื่อนยูอะไรนะ
อยู่ทิพย์อุทัยทิพย์
เมื่อก่อนจำได้ตอนเรียนนี่อุทัยทิพย์ดังมากนะที่
น้องเต้ยน้องเต้ย
เต้ยแล้วมีแพ้ทาทุกคน
จริงอ่ะเขาไม่ได้ให้ทาตรงไหนเลยเขาให้หยดในน้ำแล้วใส่มะลิแล้วแดกวี
ใช่งง วีตัสละกัน เคยดูไหมวีตัสอ่ะ
วีวีแวนแดม
ช่องคลอดช่องคลอดแวนแดม
ช่องคลอดแวนแดม W
W
ว่านเนี่ย
World X X-ray แล้วผมชินก่อน
X X Men วูล์ฟเวอรีนโลแกน
โอเค Y Y เยี่ยวของกูอะ Y เยี่ยวเลย
Y เยอะเลย yellow
yellow Z zebra
ซูเนี่ย
ถ้าเอาอันนี้ไปสอนลูกอะ
จบตั้งแต่อันนี้แล้วเคถ้วยแล้วจบแล้วไปสอนลูก
เคถ้วยอีสัตว์กับไอ้เหี้ยได้ด้วย
เอาครับวันนี้เราก็จะจบเทปนี้ด้วยความงดงามนะครับด้วยบทเพลงดีกว่าเป็นบทเพลงกึ่งการท่องจำนะครับเด็กเอ๋ยเด็กดีเด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกันไปหนึ่งนับถือศาสนาเยี่ยมมากสองรักษาธรรมเนียมมั่นสามละ
พ่อแม่
เชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้า
มันต้องมีทำนองถึงจะได้ป่ะห้ายึด
มั่นกตัญญูหกเป็นผู้รู้การงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่ค้าน
แปด
รู้จักออม
ยึดมั่นกตัญญูแปดยึดมั่นกตัญญูไม่ได้เหรอแปดอะไรนะ
แปดรู้จักออมประหยัดเก้าซื่อสัตย์
ตลอด
เก้าซื่อสัตย์ตลอดกาล
น้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนาสิบทำตัวเป็นประโยชน์ร่วมคุณคุณโทษสมชาติ
ต้องรักษา
เด็กสมัยชาติพัฒนาต้องเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
เอ้าตึ๊ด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  ลูกบอสอรักดีมีประวัติเด็ดเด็ดเธอกษัตริย์รักชาติศาสนา มีวินัยไปได้มีคุณธรรมจัญญาเชิดบูชาคุณบิดาและมารดอน
ไปก่อนนะ อย่าลืมนะ ฝาก subscribe soloistchannel นะครับ แล้วก็ cactusband ด้วยนะครับ แล้วก็เราจะปิดไปด้วยท่อนฮุกเพราะๆจากทิว เชิญครับไป
โอ้พันเกี่ยวคือสู้ลมใจ
ตาถึงไว้เป็นจำพระราชานุสรณ์
คุณความดีศักดิ์ศรีเกียรติขจร